สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนและผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญจะมารีวิวรถไถด้วยกันสี่รายการค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะไปดูคันแรกกันเลยค่ะค่ะรถคันนี้ค่ะยันมาห้าสิบเอ็ดแรงค่ะ จดทะเบียนปีหกสองค่ะ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะมีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโล ค่ะสีสันเดิมที่ยังสวยงามอยู่ค่ะอุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะมีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะสามารถแวะมาดูมาชมที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ได้ค่ะทางร้านยินดีให้บริการค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันสิบหก ชั่วโมงค่ะ สองพันสิบหก ชั่วโมงค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปีหกสองค่ะมีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะราคานะคะเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะย้ำค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะคันนี้ค่ะ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงค่ะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปีหกสองค่ะ และมีสติกเกอร์ฉลองแชมป์แมนยูค่ะ รถคันนี้นะคะมีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะมีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามอยู่ค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ส่วนผานหลังค่ะเป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ข้างหลังสวยๆค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงค่ะ แนะนำค่ะที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ และพิเศษค่ะคันนี้ค่ะ สติกเกอร์ฉลองแชมป์แมนยูค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ค่ะราคานะคะเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ คันนี้ค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ทางร้านนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ ยางหน้าใหม่จากทางร้านนะคะ ค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานตาช้างค่ะ โซ่ข้างใหม่นะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สามพันยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ สามพันยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ คันนี้นะคะ จะได้เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ เพราะทางร้านนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกนะคะ ค่ะราคานะคะเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้ค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ทางร้านนะคะเก็บสีเก็บสวยให้ตรง ดันดินหน้าและก็ตัวคานค่ะ สีกระทะล้อนะคะ ก็ยกเว้นฝากระโปรงค่ะ ที่ไม่ได้เป็นสีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามนะคะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ส่วนผานหลังนะคะเป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ และคันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษมาฝากค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงค่ะ ค่ะและคันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะราคานะคะเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะฟังไม่ผิดค่ะเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะจัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะและร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะมีคูโบต้ายันมาเมสซี่และฟอร์ดค่ะเพิ่งเข้าใหม่ค่ะและก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะถนนกันทลมกันทลักษ์ค่ะฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะและฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถไถมือสองค่ะอย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก่อนจะจบคลิปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ